เป็นไงบ้างครับการซ้อมไฟต์นี้ซ้อมถึงไหนแล้วครับ
ก็ ซ้อมดีครับเรื่อยๆครับ
การชกกับชายน้อยคราวนี้ครับมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็ เตรียมพร้อม ครับ ก็ ซ้อมเรื่อยๆลงนวมก็ซ้อมครับ ก็ผมดูน้องเขาชกทุกไฟต์ครับ ก็หนักครับเราก็ต้องเตรียมตัวดีครับ
อืม
จากดูเทปดูการชกผมว่ามันหนักครับ
จุดแข็งและจุดอ่อนของ ชายน้อยถ้าจุดแข็งก่อนนอกจากหมัดหนักมีอะไรอีกไหมครับ
ใช่ อันนี้น้องเขากำลังสดขึ้นมาก็ครับ ผมก็มัดหนักก็ เราก็พัฒนาเยอะครับ ดูทุกไฟต์ครับ ไฟต์นี้
ครับผม
ผมก็คิดหนักครับ
จุดอ่อนของชายน้อยอะครับ
ก็น้องก็ตอนนี้ก็ถามว่าจุดอ่อน น้องเขาก็เพิ่งจะชกมาไม่กี่ไฟต์อะครับ ก็เราน่าจะได้ชั่วโมงบินนะครับ
อืมประสบการณ์ดีกว่า และคิดว่าตัวผึ้งหลวงเองมีโอกาสชนะน็อกชายน้อยได้ไหมครับ
ก็ ถามว่ามีไหมก็ถ้าโดนเต็มๆก็น่าจะน็อกครับ มันอยู่ที่จุดโฟกัสนะครับ อยู่ที่จังหวะครับ
ครับผม
บางทีผมอาจจะโดนน้องเขาน็อกก็ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่จังหวะครับ
หนัก หนักต่อหนักนะครับ
ใช่ครับ
ก็บวกกะบวกเลยว่าครับไฟต์นี้
ครับ ครับผมเป็นมวยบู๊แล้วผมชอบบวกชอบแลกแล้วครับ ผมชกเต็มที่ครับพี่เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
คิดว่าผลเป็นไงครับไฟต์นี้ครับผึ้งหลวง
ผมว่าน่าจะ ได้ลุ้นนะครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับไฟต์นี้
ผม เอางี้ว่าพี่เดี๋ยวน่าจะประมาณ50-50อะครับ
ก็ผมว่าถ้าโชว์ฟอร์มดีๆได้เนี่ยแฟนมวยเห็นทั่วโลกแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่จะได้มีโอกาสได้ไปต่อยไฟต์ใหญ่ๆแล้วแบบแฟนมวยจะได้จำผึ้งหลวง กลับมาจำได้ครับผมแล้วก็จะมีโอกาสมาต่อยไฟต์ใหญ่ๆอีกครับ